มาถึงทีมของป้าแจ๋วครับ เชิญเลยครับ ปกป้องนะครับ
ว่าจริงๆแล้ว ทีมที่เลือกคือทีมดีที่จริงแล้ว6 คน ตลอดเวลาตั้งแต่ออดิชั่นมาจนถึง อาทิตย์เนี้ย ความผูกพันมันมี ความหวังดีที่จะให้กับทุกๆคน มี ถามว่าเลือกให้ใครออกไป เลือกยากไหมยากไม่อยากให้ออกไปเลย อยากให้มันมีที่พอสำหรับ24 คนอยู่ครบกันหมด แต่มันเป็นไปไม่ได้ พี่ถัง ก็เป็นคนที่พี่รู้สึกว่าพี่ถังตั้งใจพี่ถังมีเสน่ห์ แต่ละคนเนี่ยเหมือนกับที่พี่เคยบอกมันเหมือนก้อนหินที่มีค่า รอเวลาที่เราจะมาเจียระไนแล้วก็ตัดให้มันมีเหลี่ยมต่างๆเพื่อความสวยงามเพื่อให้คนเห็น พี่คงจะต้องเลือกหินที่แข็งแกร่งที่สุดเพื่อจะเจียระไนได้ดีกว่างั้น พี่ขอเลือกให้ พี่ก้องอยู่เรียนต่อแล้วกัน
ขอแสดงความเสียใจกับถังด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับป้าแจ๋วครับ
ได้เตรียมตัวให้ดีนะปีหน้ากลับมาใหม่พี่ว่าถังอยู่ตรงนี้ได้
ครับ
แต่พี่ไม่อยากปลูกฝังไปแต่อะไรที่มันไม่ดีข้างนอก
อ๋อได้ครับ ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ทำไมปีหนึ่งพี่ถังแก่ลงเยอะเลยวะ
ทีนี้ก็รู้จักกฎระเบียบของบ้านแล้วซึ่งจะเห็นว่าไม่ได้แตกต่างจากบ้านหลังเล็กเพียงแต่ว่าคราวนี้เนี่ยเราอยู่กันแค่12คนเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำตัวให้มีระบบระเบียบมากกว่านั้นคราวที่แล้ว24คนอาจจะดูแลลำบากแต่คราวนี้มันจะเห็นชัดว่า12คนเนี่ยใครจะทำผิดกฎอะไรบ้างถ้าไม่ผิดกฎเป็นดีเพราะไม่อยากมีบทลงโทษแล้วบทลงโทษเนี่ยหนักด้วย แล้วเดี๋ยวคัดสุดท้ายร้องไห้น้ำตาเตรียมมาแล้ว เพราะฉะนั้นร้องไห้คือหนูก็หยอดให้น้ำตาคลอไว้นิดเนี่ยพอหันหน้ากลับมาปั๊บก็
หันหน้าไปหากล้องหรือว่า
หันหน้าไปหากล้องสิ หนูหันหลังให้เขาก่อนนะหนูหยอดน้ำตาทิ้งไว้หนูเลี้ยงไว้ในตาไว้ให้ดีอ่ะอย่าเพิ่งหลับตาหรืออะไรหันหน้ากลับมาปั๊บก็พยายามให้มันหล่น แลดให้ได้ อย่างที่สองมาโอ้โหรถหนูแล่นช้ามากเลย รถต้องแบบว่าแล่นเร็วมากๆเลยอ่ะ5 4 3 2ก็ออกมาเลยไม่ต้องรอแล้วคัน2ออกมาเลยไม่ต้องรอไบรท์มองเขาไว้มองเขาไว้แล้วเดี๋ยวเขาเดินมาตามคิว5 4 3 2
ผมนั่งใกล้ป้าแจ๋วครับ ถอยมาครับ
ทำไมร้ายกับแคทอย่างนี้แล้วเจ็บนะ มานั่งนี่เลยเขาโดนอะไรล่ะ
เอามาแทรกน้องทำไม
นั่งข้างนี้มาแทรกน้องทำไมเล่า
ไปนั่งนู้นเลย
ฉันจะดีดไอ้ตรงที่
ป้าแจ๋วดีเลยค่ะป้าแจ๋วเอาเลยค่ะป้าแจ๋วเอาเลยค่ะป้าแจ๋วเอาเลย เอาเลยค่ะป้าแจ๋วเอ้ย
เวลาทำคนอื่นแล้วก็เจ็บเจ็บ เจ็บ รู้ไหม แล้วพี่ก็เลยไม่เข้าใจว่าไออาการนั้นนะมันเกิดจากสาเหตุอะไรคือพี่ก็คิดไปต่างๆนานาคือถ้าพี่ไม่ได้มาคุยกับซันนี่เลยอ่ะพี่ก็รู้สึกไม่สบายใจว่า พี่แก้ไขอะไรให้ซันนี่ไม่ได้พี่ช่วยน้องไม่ได้พี่จะรู้สึกไม่สบายใจแล้วพี่มีความรู้สึกว่า เราอะไรอ่ะ เราเคลียร์เรื่องไม่ออกเราก็เลยจะนอนไม่หลับ
อ๋อครับ
บ้านสวยมากเลย